สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมคุณโต้งไผ่ยักษ์นะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับเราจะมาดูนะครับพามาชมต้นที่อายุสามปีนะครับของแปลงเพาะนะครับแปลงปลูกแปลงสาธิตนะครับแปลงสาธิตที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับประเทศไทยซึ่งต้นสามปีเนี่ยเราปลูกไว้ก็จำนวนเยอะเหมือนกันนะครับประมาณสัก สองถึงสามร้อย ต้นนะฮะ สองถึงสามร้อย ต้นนี่คือปลูกทดสอบนะครับนี่ครับขนาดขนาดความใหญ่นะฮะของต้นอายุสามปีก็จะได้ประมาณนี้เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณสักสามนิ้วได้นะครับสามถึงสี่นิ้วอ่ะสี่นิ้วได้อ่ะสามถึงสี่นิ้วนะครับก็ลองดูนะครับแปลงนี้เป็นแปลงทดสอบซึ่งเราได้นำมาจากเกาะไหหลำนะครับประเทศจีนเมื่อเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับต้นแรกที่อายุห้าปีนั้นเราตัดไปแล้วนะครับต้นแรกอายุห้าปีแล้วหลังจากที่ปลูกแปลงแรกปุ๊บเราก็จะค่อยๆทยอยปลูกนะครับทีละนิดละหน่อยซึ่งตอนแรกเราก็ยังไม่มั่นใจว่ามันจะมีแก่นไหมนะครับแล้วพอตัดต้นห้าปีไปเรียบร้อยมันมีแก่นจริงในประเทศไทยคือผมปลูกที่จังหวัดน่านนะครับมีแก่นจริงคราวนี้ลองมาดูต้นนี้ครับต้นเป็นๆนะฮะของจริงๆต้นอายุสามปีเรามาดูกันเห็นชัดๆกับตาเลยว่าที่บอกว่าสามปีมันเริ่มมีแก่นเนี่ยมันมีแก่นจริงไหมนะครับอายุสามปีมีแก่นหลายๆท่านหลายๆท่านที่พูดนะฮะหลายๆท่านที่คิดคิดบอกว่าไม้สกุลพยุงนะครับไม้ซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็งไม้เนื้อแข็งเนี่ยมันไม่น่าจะเข้าแก่นสามปีสี่ปีไม่มีทางที่จะเข้าแก่นได้แน่นอนเราลองมาพิสูจน์กันนะวันนี้ว่ามันเข้าแก่นจริงไหมแต่พูดถึงว่าเข้าแก่นในที่นี้เราหมายถึงว่าเริ่มเข้าแก่นนะฮะเริ่มเข้าแก่นเราอยากรู้แค่ว่ามันเริ่มเข้าแก่นหรือยังในอายุสามปีเพราะว่าห้าปีนั้นผมตัดไปแล้วต้นห้าปีรับรองมีแก่นแน่นอนนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางข้างในแก่นนะครับ หนึ่งจุดห้าถึงสอง นิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางข้างในแก่นต้นอายุห้าปีนะครับแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางลำต้นอยู่ที่ประมาณหกนิ้วนะครับต้นที่เราตัดไปประมาณหกนิ้วซึ่งต้นนั้นเราก็ปลูกมาดูแลมาอย่างดีนะครับมันก็โตได้ดีมากเจริญเติบโตเร็วมากห้าปีได้หกนิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางแต่คราวนี้เรามาดูไอ้ต้นสามปีนะครับสามปีต้นนี้ไอ้ที่เห็นอยู่แถวๆนี้นะครับมันจะเป็นต้นเล็กนะต้นกล้าเล็กซึ่งบริษัทเราได้เพาะกล้าเพาะกล้าไว้นะครับอันนี้สำหรับปลูกนะฮะสำหรับปลูกก็คือเราได้เมล็ดมาแล้วก็เพาะไว้สำหรับปลูกปลูกในแปลงปลูกของเราเองนะฮะซึ่งตอนนี้เราปลูกไอ้ต้นหนึ่งปีเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับต้นหนึ่งปีเราปลูกไปจำนวนเยอะมากนะครับหลัก หลายหมื่นต้นหลักเกือบแสนนะฮะประมาณเกือบแสนต้นน่ะที่ปลูกไว้แล้วนะครับแล้วก็ไอ้ต้นสามปีเนี่ยก็มีสักประมาณสองร้อย สองร้อยกว่านะท่านใดสนใจอยากมาชมมาชมได้นะครับคราวนี้นี่นะครับเป็นอุปกรณ์ในการเจาะนะครับเจาะก็คือสว่านสว่านมือสว่านธรรมดาเนี่ยครับจะเป็นสว่านที่ชาร์จไฟได้นะฮะอันนี้เป็นสูตรของชาวเวียดนามนะครับซึ่งเราไปดูมาจากประเทศเวียดนามว่าวิธีการที่เขาเจาะดูเขารู้ได้ยังไงว่าต้นไหนมีแก่นหรือไม่มีแก่นนะครับลองพิสูจน์กันนะครับมาดูใกล้ๆนะ อันนี้ก็คือจะใช้ปุ๋ยขี้ไก่นะฮะใช้ปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็ปุ๋ยปุ๋ยเม็ดนะครับปุ๋ยสูตรสิบหก สิบหก สิบหกให้ประมาณสักปุ๋ยสูตรสิบหกนี่ก็เราก็จะให้เดือนละหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่ก็จะให้สักประมาณสี่เดือนครั้งนะครับประมาณนี้แล้วก็จะมีสปริงเกอร์รดน้ำนะครับให้น้ำตอนช่วงฤดูแล้งช่วงฤดูฝนแบบนี้ก็ไม่ต้องรดนะฮะอันนี้ก็เพิ่งฝนตกมาเมื่อวานนะฮะ อันนี้ต้นอายุ สามปีสามปีเต็มนะครับก็คือ เดือนนี้เป็นเดือน เดือน เข้าตุลานะครับตุลา ตุลาคมซึ่งมันใกล้จะเข้าฤดูหนาวแล้ว แล้วสังเกตดูมันก็จะทิ้งใบนะฮะ มันจะทิ้งใบ ลักษณะนิสัยเหมือนยางพารานะครับปีหนึ่งไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยปีหนึ่งจะผลัดใบครั้งหนึ่งนะฮะผลัดใบในช่วงช่วงนี้ครับช่วงกำลังปลายฝนเนี่ยปลายฝนต้นหนาวเขาจะผลัดใบผลัดใบเพื่อจะแตกใบชุดใหม่ต้นนี้ก็เช่นกันนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาเจาะดูกันเลย อันนี้เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่ นิ้วนะครับ สามจุดห้า ถึง สี่ นิ้วอายุสามปีนะครับสามปี เดี๋ยวเจาะดู โอ้มีครับมีมี นี่นะครับดูกันชัดๆใกล้ๆนะฮะ นี่นะครับสีแดง ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีแก่นนะฮะ ถ้าไม่มีแก่นมันก็จะขาวๆนะครับขาวๆแบบนี้นะฮะแต่ถ้ามีแก่นมันก็จะแดงๆแบบนี้แดงนี่คือแก่นแก่นข้างในจริงๆนะครับแต่ว่าอย่างอย่างที่เรารู้กันนะครับตัวนี้ก็อายุเพิ่งจะสามปีนะฮะ อายุสามปีได้แค่นี้เราก็รู้แล้วว่าเขาเริ่มมีแก่นนะครับเริ่มมีแก่นจริง หอมครับเริ่มมีกลิ่นหอมนะฮะเหมือนต้นใหญ่ที่ผมไปดูที่เมืองไหโขก่อไหหลำนะครับถ้าไม่มีแก่นก็จะขาวๆแบบนี้นะครับอันนี้คือขาวๆนี่คือ เป็นกะพีนะครับส่วนของกะพีสีขาว แล้วก็ส่วนนี้ก็คือส่วนของมีแก่น อันนี้คือวิธีการที่เราทดสอบแบบนี้นะครับวิธีการนี้เป็นวิธีการของชาวเวียดนามนะฮะ ชาวเวียดนามซึ่งผมก็ไปดูดูงานที่ประเทศเวียดนามนะครับดูงานที่ประเทศจีนประเทศจีนก็ใช้แบบนี้เหมือนกันนะครับก็คือเราเจาะดึงออกมาเจาะดึงออกมาจนถึงขั้นว่าข้างในสุดนะครับจากตัวนี้มันมีแก่นข้างในสุดประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็แสดงว่าเส้นผ่าศูนย์กลาง ประมาณนิ้วครึ่งนะฮะ ประมาณนิ้วนิ้วกว่าๆนะครับนิ้วกว่าๆก็ ตัวนี้สามนิ้วนะครับสามนิ้วมันก็จะสรุปแล้วก็ น่าจะมีแก่นอยู่ที่ประมาณสัก เซนหนึ่งประมาณเนี้ยครับประมาณหนึ่งหนึ่งเซนติเมตรแต่อย่างน้อยๆเราก็รู้แล้วว่ามันมีแก่นจริงนะครับมันมีแก่นจริงมันมันเริ่มมีแก่น ตั้งแต่อายุสามปีแบบนี้อันนี้เป็นข้อมูลชัดเจนนะครับว่าสามปีมันเริ่มมีแก่นเอาเดี๋ยวผมเจาะให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับว่าหลายๆท่านยังยังคลางแคลงอยู่นะฮะยังยังไม่มั่นใจอยู่อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับดูนะฮะตัวนี้ก็ขาว อ่าตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ไม่ใช่ส่วนของนี่ไปเกี่ยวข้องกับข้างในนะฮะไม่เกี่ยว เดี๋ยวเราเจาะกันดูใหม่อีกครั้งหนึ่งว่า มันมีแก่นจริงๆหรือเปล่านะครับ เอาให้เห็นกันจะๆจริงๆ อันนี้ยังขาวอยู่นะครับยังขาวอยู่ยังไม่มีอะไร อันนี้ก็ยังขาวนะครับยังขาวอยู่ยังไม่มีอะไร นี่ยังขาวนะครับยังขาวอยู่ ส่วนที่จากตรงนี้ไปแล้วจะเริ่มมีแล้วฮะ นี่ครับนี่นี่นี่ นี่คือส่วนที่แดงๆแล้วนะฮะ แดงๆแล้วมีแล้วนะครับ เกตดูแดงๆนี่นะครับแดงๆนี่คืออยู่ข้างในนะไม่ได้อยู่ข้างนอกนะครับไม่ใช่เปลือกมันนะ ตัวนี้คือส่วนที่อยู่ข้างนอกนะ ส่วนที่อยู่ข้างนอก ตรงนี้ครับข้างนอก อันนี้เป็นข้างในตรงสุด สุดปลายของไอตัวเนี้ยครับสว่านคือสว่านมันลึกนะฮะ ไอตัวไม้เนี่ยมันลึกแก่นมันอยู่ที่ลึกนะฮะ อยู่ที่ลึกตรงนี้นี่คือแก่นแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเริ่มมีแก่นจริง นี่ครับนี่นี่ ชัดตัวนี้ชัดมากนะครับเห็นไหมแดงๆเลย อันนี้คือหลุมเก่าที่เราเจาะไปเมื่อกี้นะครับ มันถึงพอดีนะฮะถึงพอดีตรงช่วงนี้ มันมีแก่นสีแดงแป๊ดเลยนะฮะ แดงแป๊ดเลย ก็มันกำลังเพิ่งมีนะครับ นี่ นี่ชัดมากครับเห็นไหมฮะ ที่ปลายนี่เลยนะฮะเห็นไหมปลายปลายสว่านเนี่ย ปลายสว่านเนี่ยตรงนี้แดง แดงแป๊ดเลยนี่ครับนี่คือส่วนของแก่นไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแน่นอน ก็ให้ความมั่นใจนะครับให้ความมั่นใจกันได้เลยว่า สายพันธุ์ของ ไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ฮวงหัวลี่ไม่ว่าจะเป็นพะยูงไหหลำหรือพะยูงเวียดนามก็แล้วแต่นะครับของบริษัทหงมู่เนี่ย หงมู่ไทยแลนด์นะครับของเราได้คัดสายพันธุ์มาอย่างดีนะครับและนำสายพันธุ์มาถ้าเป็นไหหลำก็จะนำสายพันธุ์มาจากเถ้าแก่หวังนะฮะซึ่งส่วนนี้มาจากเถ้าแก่หวังนะ เถ้าแก่หวังเนี่ยอยู่ที่เมืองไหโขนะครับ เกาะไหหลำประเทศจีนนะครับแล้วก็ส่วนพะยูงเวียดนามก็จะมาจากเถ้าแก่เจืองเถ้าแก่เจืองนี่ก็เป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งในประเทศเวียดนามนะครับเราก็นำเข้ามาจาก แถว เมืองทำเดานะครับทำเดาก็ ใกล้ๆกับ เป็นทางเหนือของเวียดนามนะฮะทางเหนือของเวียดนามซึ่งเราไปดูมาแล้วว่าสวนเถ้าแก่เจืองเนี่ยมันเข้าแก่นจริงและเข้าแก่นเร็วมากด้วยอันนี้ไม้อายุสามปีซึ่งก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าฉีกตำราทุก ทุกตำรานะครับที่บอกว่าไม้ ไม้เนื้อแข็งไม้สกุลเดบิเกียคือสกุลพยุงเนี่ยมันจะไม่เริ่มมันจะมันจะไม่มีแก่นง่ายๆนะครับมันจะต้องอย่างเดิมต่ำ สิบปีถึงจะเริ่มมีแก่นนะครับถ้าตามทฤษฎีก็เป็นแบบนั้นจริงแต่ว่าทั้งสองอย่างทั้งพยุงไหหลำพยุงเวียดนามที่เราคัดเลือกสายพันธุ์มาเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ที่เขาคัดเลือกมาจริงๆมาจากแปลงปลูกนะครับไม่ได้เก็บมาจากป่า ถ้าเป็นพยุงจากสายพันธุ์ป่ามันก็จะเป็นแบบนั้นครับคือ สิบถึงสิบห้า ปีเพิ่งจะเริ่มเข้าแก่นนิดนึงนะครับเพิ่งจะเริ่มเข้าแก่นแต่สำหรับตัวนี้สามปีนะครับไม้สามปีจริงๆเมื่อผมปลูกมาจริงปลูกมาเองกับมือนะฮะแล้วเราก็ดูครับมันก็ไม่ได้มีต้นเดียวมันมีหลายต้นนะฮะมันมีเยอะแยะเป็นสวนเลย นะครับเป็นสวน เดี๋ยวผมจะพาชมนิดนึงนะว่าอ่ะ ผมพามาดูให้เห็นเลยว่า อันนี้คือสวนพยุงจริงที่เราปลูกนะครับ อันนี้ก็ต้นสามปีนะฮะต้นสามปีอีกต้นหนึ่งนะครับนี่เป็นอีกต้นหนึ่ง แต่ต้นนี้ยังเล็กอยู่นะครับสำหรับผมคิดว่ามันอาจจะยังไม่มีแก่นนะครับยังยังเล็กเกินไปครับแต่ว่ามันก็มีบางต้นที่เริ่มมีแก่นแล้วนะครับถึงตัวนี้ถึงมีก็ยังมีน้อยนิดเดียวนะครับกำลังเพิ่งเริ่ม เริ่มแต่อย่างน้อยๆเราก็เห็นแล้วว่า ไอ้ต้นสามปีมันเริ่มมีแก่นจริงนะครับนี่ก็อีกต้นหนึ่ง อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็ต้นสามปีเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราลองไปดูฝั่งที่มัน มันมีหลายๆนี่สามปีนะครับ นี่สามปีสวนเนี่ยที่ที่คุณเห็น มันทิ้งใบนะฮะที่เห็นแบบเนี้ยมันไม่ใช่อะไรนะเพราะว่า ฤดู ปีหนึ่งนะครับมันจะมีฤดูผลัดใบฤดูหนึ่งก็คือฤดูประมาณ ตุลานะครับประมาณตุลา เนี่ยครับ ประมาณนี้นะฮะ ประมาณตุลาคมนะฮะ เดี๋ยวผมขอพาไปดูฝั่งนี้นะครับอันนี้ก็ใช่นะฮะนี่ก็ใช่ ดูใบจะโขนนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นฤดูฝนไม่อย่างนี้นะครับถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ยใบมันจะครึ้มเหมือนยางพารา สามปีนะครับมันก็จะเริ่ม เริ่มอ่าล่มแล้วนะครับล่มลื่นแล้วเรียบร้อย ผมพาไปดู นี่ก็ถือว่าใหญ่นะครับอีกต้นหนึ่งใหญ่อีกต้นหนึ่งครับ เอามาลองต้นแก่ๆนะครับ มาลองดูต้นแก่ๆบ้างนะฮะดูดูลักษณะ นี่ก็สามปีนะครับแต่ว่าเหมือนกับตะตะปุ่มตะป่ำยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองดูนะครับว่า ต้นนี้จะพอมีบ้างหรือเปล่านะฮะ ลองดูสามปี สามปีก็ประมาณนี้ครับเส้นผ่าศูนย์กลางผมมองแล้วอยู่ที่ประมาณสามนิ้วครึ่งนะครับบางต้นมันก็จะโตหน่อยบางต้นก็จะเล็กหน่อยเมื่อกี้ต้นเมื่อกี้มันจะอยู่ใกล้อ่าแหล่งที่น้ำมันไหลลงนะฮะแต่ตรงนี้มันก็จะล้นๆเลยแรงๆเลย ลองเจาะดูนะครับ อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะ ก็ก็ไม่เป็นไรเราแค่อยากรู้นะครับว่าต้นสามปีมันเริ่มมีกัน นิดหนึ่งไหม เดี๋ยวเอาของเก่าออกก่อนนะฮะของเก่าออกก่อนว่า เดี๋ยวหาว่าปนกันนะฮะ อาจจะมีปนกันได้นะครับแต่ว่า เราจะดูว่า ก็ยังขาวอยู่นะครับยังขาวอยู่ ยังแบบนี้นะครับคือยังไม่มีกัน แต่ว่ายังไม่สุดนะฮะเดี๋ยวลองลอง อ้าวมีครับมีมีมี มีแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้สุดแล้วมีจริงนะครับมีจริงโอ้โห นี่เลยนี่เลย เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยนี่คือแก่นไม้นะครับแก่นไม้ เมื่อกี้มาอย่างนี้นะฮะ เนี่ยถ้าถ้าเป็นตรงที่ช่วงไม่มีนะครับไม่มีแก่นไม้มันจะเป็นแบบนี้ มันจะขาวจั๊วเลยแต่ว่าตรงเนี้ยมันมีแก่นไม้แล้วนะครับ แสดงว่าสามปีนี่เริ่มมีแก่นนะฮะมันก็ ไม่ไม่ได้ว่ามีเยอะนะครับแต่ว่าเรารู้ว่ามันเริ่มมีนะครับสุดปลายไม้ เดี๋ยวผมให้ดูที มีนะครับมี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 แน่นอนนะครับเห็นไหม เนี่ยแดงๆเนี่ย ก็หอมครับหอมหอมนิดนึงนะฮะมันจะเป็นกลิ่นฝรั่งเขาเรียกว่าโรสวูดนะฮะโรสวูดก็คือไม้ที่มีกลิ่นหอมเหมือนเหมือนกลิ่นกุหลาบนะครับ fragrance rosewood เห็นไหมครับอันนี้ แก่นไม้ชัดๆนะครับแก่นไม้ชัดๆเลยนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมถึง ให้ความมั่นใจนะครับว่าเกษตรกรที่ปลูกนะครับอันนี้เป็นสายพันธุ์ที่มันมาจาก เท่าแก่หวังนะครับเท่าแก่หวังจากเมืองไหโขนะฮะ เมืองไหโขเกาะไหหลำไหหนานนะครับไหหนาน ก็คือไหหลำนั่นเอง ส่วนของสวนของเท่าแก่เจืองนะครับก็จะอยู่ที่เวียดนามแล้วก็ไปดูมาทั้งสองอย่าง อ่าแสดงว่าในส่วนนี้ของผมนะครับก็เริ่มมีกันนะฮะฝั่งนู้นนะครับดูมีอีกหลายต้นนะมีอีกหลายต้นฝั่งนี้ก็มี มาดูให้เห็นครับต้นสามปีนะ อาจจะมีบางต้นก็มีบางต้นก็ยังไม่มีนะครับแต่ที่แน่ๆคือหลายต้นที่มันกำลังเริ่มจะมีนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมคุณโต้งไผ่ยักษ์พามาดูความจริงนี่ก็จะเป็นต้นกล้าเล็กๆนะ มาดูว่าอันนี้คือแปลงปลูกจริงที่เราปลูกจริงในประเทศไทยถ้าใครอยากเห็นนะครับใครอยากเจาะไม้แบบนี้มาดูดูที่จังหวัดน่านนะครับจังหวัดน่านประเทศไทย อ่า อำเภอท่าวังผานะครับก็ search ไปใน Google ก็ได้ครับกดคำว่า แปลงเพาะชำคุณโต้งไผ่ยักษ์นะฮะแปลงเพาะชำคุณโต้งไผ่ยักษ์นะครับเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนะฮะข้างล่างสามารถมาดูได้นะครับว่าต้นสามปีนะครับสามปีจริงๆว่ามันเป็นยังไงนะครับมันมีแก่นจริงหรือเปล่าให้คุณมาดูนะครับแล้วปีที่สี่รับรองว่ามีแก่นแน่นอนปีที่สี่ปีที่ห้ามันจะเยอะมากนะครับปีที่ห้านี่เริ่ม ที่จริงแล้วมันก็เริ่มทำลูกประคำแบบนี้ได้แล้วครับปีที่ห้านะ แต่พูดถึงว่าถ้าเราเก็บไว้สิบปีนะครับสิบปีนี่มันจะเป็นขนาดที่พอขายในประเทศจีนนี่เขาจะขายกันอายุสิบปีนะฮะแปดถึงสิบปี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การดูแลรักษาด้วยไม่ใช่ว่าสายพันธุ์ดีอย่างเดียวคุณก็ต้องให้ปุ๋ยให้น้ำดูแลรักษาอย่างถูกต้องนะฮะทุกอย่างด้วยให้ดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าวิธีการดูแลรักษายังไงนะครับมียังไงบ้างสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์คุณโต้งไผ่ยักษ์นะครับลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ